เป็นแบบบรรยากาศ
สวัสดีครับพี่น้อง มาเที่ยววัดวีระโชติ ดูทางเข้าครับผมสวยงามตามท้องเรื่อง
เป็ด130ไข่เป็ดอะนะ
ไข่ไก่ก็ถูกแพงอะไรแล้ว
เป็ด 180 130
160
นี่คนขับรถ
หลุมหลุมหลุมเอาหลุมไหน
แล้วแต่จะเอารุมไหน ขอให้กาแฟไม่หกก็เป็น
หกหมดแล้วครึ่งแก้วแล้ว มันไม่ทันแล้ว
ข้างหลังข้างหลังครับข้างหลังข้างหลัง พูดได้ปะ อ๋อ
อาศัยเข้ามา
ข้างหลัง ฮะ
อาศัยเข้ามา
มารถอาเหรอ
เออรถอาศัย
โอ้เกินไป
100 เมตรเลี้ยวขวา
หัวหน้า หัวหน้ามารถอาเด้อพี่น้อง
วัดใหญ่แล้วเนี่ย
ท้องฟ้าสดใส
ไม่เคยมาเลยใช่ไหมคะลูก
ไม่เคย
ไม่เคยเหมือนกัน
ครั้งแรก
โอ้วัดใหญ่ใหญ่มากเลย
ใหญ่มากคือเขาสร้าง
สวยด้วย
โอ้มีหลวงอ๋อก็ทำหลวงปู่ทวด
นี่
ใช่หลวงปู่ทวดไหมเนี่ย
นะพญานาคก็มีนะ
ใช่ไหม
ใช่ปู่ทวดก็มี
โอ้
มังกรก็มี
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายนี่ในลานจอดก็มีให้สองข้างเลย
จอดฝั่งไหนวะ เอาขวาเลี้ยวซ้าย
แล้วแต่
ซ้ายก็ได้มั้ง
ซ้ายมีที่ละซ้ายมีกาแฟมีของกิน
ตรงนู้นมันเดินไกลอะดิ
ขวาไม่รู้ อันนี้แหละ
แล้ววัดอยู่ฝั่งไหน
ก็นี่ไงวะเราก็เข้าไปข้างในนี่ไง
ก็นี่วะ
เดิน ไป
อีก 100 เมตรกลับรถ
ใช่ไหม
ฮะ
กลับรถแล้วเลี้ยวซ้าย
ไม่ต้องกลับแล้ว
จะเชื่อเขา
มีรปภยืนโบกอยู่
นี่มันก็ให้เราจอดตรงนี้เดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปในโบสถ์นู่น
ไกลกว่าใช่ไหม
กาแฟวัด
แต่ถ้าตรงนู้นน่ะ
วีจ้ะ
ถ้าตรงนู้นน่ะมันจะเดินไกล
ฟรีไหม
วีไม่ใช่ฟรี
ฟรีไม่ฟรีไม่ฟรีจ้ะ
วีวี เอาให้คิดขนาดไหนครับ
อ๋อ
โอเค โอ้
เออ
ขอบคุณครับ
เสีย10 บาทไหมเนี่ย
ไม่รู้
ไม่จอดทำไม
จอดที่วัดไม่ใช่
เปิดประตูให้ไหมครับ
ครับ ผมต้องรถกันครับพี่น้อง โอ้ยลงอยากจอดรถ ก็คือว่าเปิดรถไหนเนี่ยหัวหน้า
เอาไปเลย
โอ้ย กวดเลย
มีของเที่ยวเลยของกิน
ฮะ
ของกินเยอะ
ของกินเยอะ
ไม่วางใช่ไหมตรงนั้น
เอาใส่กระเป๋า
ตัดต่อไปตัดต่อทีหลัง
<laughs>
เดี๋ยวเอาดูจะเข้าไปดู
ห้องน้ำอยู่นู่น
ข้างในก็มีนะข้างในก็มีข้างในเดินมันหน่อยก็ถึงแล้วข้าง
เดี๋ยวไปข้างในก่อน
อ๋อ
ในก็ได้
เข้าน้ำกันไหม
ขอบคุณครับ
ครับ ตรงไหนตรงนี้
ตรงนู้น
ตรงนี้ก็มีนี่
ตรง
อันไหนใกล้กัน เข้าไปข้างในกันแล้วก็เดินแล้วก็เข้า
ถ้าเข้าข้างในเป็นหน่อยก็ถึงแล้วข้างในอ่ะ
เข้าไปเราเดินเข้าไปไม่
เมื่อกี้ เดี๋ยวไปตัดต่อเอา <laughs> คลิปตัดต่อเราเยอะ
ตัดต่อเยอะคลิปตัดต่อ
พาเด็กน้อยมาเที่ยวครับ
คือวัดมีสองฝั่งเหรอ
ก่อนตรงนี้มัน
อันนี้ก็ที่ของวัดนี้ อันนี้เป็นศาลเจ้าแม่กวนอิม
รถ อันนี้คือที่จอด
โอ้โห มดแดง รถม้าลาย
ก่อนมันจะเป็น
มีมังกรนะครับ
รถม้าลายครับ
เมื่อก่อนเดินอยู่แถวนี้คนเยอะ
มังกร
ใช่เมื่อก่อนมันเป็นรถเวียน
โอ้
ก็ถึงเรา มาแบบตอนไม่ฮิตก็ดีเหมือนกันนะ
เมื่อก่อนมันเป็นรถเวียนที่ชอบเอาไปส่งวัดไง
ลืม มันคนไม่เยอะไง ตอนที่ฮิตแบบมันทำบุญไม่ ทำบุญ ทำก็เป็นที่หนึ่งวัดหมู่
นี่ครับบรรยากาศวัด ยามเช้า วัดวีรโชติ ได้ไหม
ได้
ได้เลย ถามว่าได้ไหมได้เลย
ไม่รู้ได้อะไรหรอก
เอาก็ตอบว่าได้
ได้มาเนี่ย
<laughs>
ได้มาแล้วนะ
ได้มาใช่ไหม เอามาก็
มาเข้าตรงไหนนะ
ฮะ เข้าตรงนู้น ใช่ป่ะ ใช่ไหมเข้าตรงนู้นตรงนี้วะ เนี่ยใกล้ๆเนี่ย มีขายเสื้อผ้าป่ะ หาดูกางเกงสักตัว อะไร
พี่หนูไม่เข้าหนูออกมา
ทำไม
ไม่กล้านั่งบนมันตก
<laughs> กลัวตกชักโครกป่ะ โอ้ก็ว่าไปชักโครกเพิ่นอันนั้นหน่อยนึงตกไม่ได้ดอก
ไม่กล้าหนูออกมา
<laughs>
รถเด้อ
โอ้โห
กินอะไรกันมายัง เดี๋ยว เรากินอะไรยัง
ยัง
เดินก่อน ทางเข้า
ถ้าเข้าตรงไหน
นี่ไงพี่อะไรอยู่ ตรงนี้ประตู
<coughs>
มาทำบุญสร้างพระหนึ่งองค์
โอ้
เขาเหลือเขาเรียกปูน น่าจะปูนปั้นนะ
ปูน ปูนปั้นมั้งอันเนี้ย
หมดสวยดีเคยมาครั้ง ไม่เคยมาสวยกว่า
มีสองข้างทางเลยเนาะ
ที่มันเคยมาอันนี้ฝรั่ง
ก็ดังแค่ได้ยิน คนเยอะไม่อยากมา
รถเข้าเด้อ หลวงพ่อทันใจด้านใน
โบสถ์ก่อน โบสถ์ใหญ่
โอ้โห หลวงพ่อองค์ใหญ่มากเลยนะ
หลวงพ่อหลุยอ่ะ ไม่ใช่หลวงพ่อหลุย
ฮะ
นั่นไม่ใช่นี่หลวงพ่อหลุยหรือเปล่าเนี่ย
โอ้มีไก่ละ ไก่เงินไก่ทอง
กำลังสร้าง
นี่สร้างอะไรเนี่ยศาลาบ่ ห้องน้ำข้างในก็มี เข้าไหมเนี่ยห้องน้ำข้างในเนี่ย ปิดทอง เข้าห้องน้ำ เออ ม้าลาย
ใช่เหรอ
ม้าลาย
ใช่หรอ จุดเริ่มต้นจุด ขอพร หลวงพ่อ
เริ่มต้นปิดทองครับพี่น้อง
นี่กำลังสร้าง
เอาไปนั่งคู่กันด้วย
เป็นอะไรกับ พระอาจารย์เป็นอะไรกับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
เป็นลูกศิษย์ปะ
วิหารแก้วก็คล้ายๆกับไอ้นั่นนะแบบวัด
ข้างบนนั่นแหละ
นาไม้ปะนาไม้ก็
นารายณ์ นารายณ์ทรงครุฑ
อืม
คุณสำรวย โอ้เขาสร้างแค่ตรงนี้ปะ
น่าจะแค่ตรงนี้หน้าบันนะ
หน้าโบสถ์เหรอโบสถ์เหรอ
เป็นลาน
อันนี้เป็นด้านข้างวะ
ด้านข้างน่าจะด้านข้าง กี่นาทีแล้วเนี่ย
ฮะ9 นาที
อยากจะ
เป็นชั่วโมงอะคลิปนึง
เอาคลิปหนึ่งประมาณ
นั่งดู
โอเคครับ
คลิปละ5 นาที3 นาทีพอ
เจอกันคลิปหน้าครับ
คลิปไหน
คลิปนี้ปิดท้ายด้วยม้าลาย ม้าลายน่ารัก สวัสดีครับพี่น้อง
ป้องปลาย
ป้องฝ่าย สวัสดีครับ
ไอ้นี่